เมื่อครั้งซ่องหอยปีก่อนหน้านี้ได้มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นชาวไทยเสือส้อไสมมุสลิมที่อาศัยอยู่จังหวัดภูเก็ตทางซ่องมีอาชีพคาขายอยู่มาวันหนึ่งภรรยาของเขาได้เกิดลูกสาวมีนามว่ามัสสูรีและเวลาต่อมาบ่อนานพ่อแม่ของนางก็ตัดสินใจย้ายถิน่นฐานเพื่อไปค้าคายอยู่ที่เกาะปีนังประเทศมาเลเซีย แต่ในระหว่างการเดินทางเหือของพวกเขาได้เจอกับพายุท้องทะเลจนเหตให้เหือลมครอบกว่าข้องมัสซุรีจึงรอตายอย่างปฏิหารจึงได้พากันมาอาศัยอยู่ที่นี่พอแม่ข้องมัสซุรีได้ตัดสินใจปลุกกระท่อมน้อยๆกลางป่าเสริรงหางไกลจากสบานาในละแวกนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปมัสซุรีได้เติบโตขึ้นนางเป็นหญิงสาวที่สวยงามที่สุด ในเกาะลังกาวีพร้อมเป็นคนที่มีทิตใจงดงามมักสวยเลือ,อื่นจนความงามท่องนางดังแววไปทั้งหูของวันดารุสเส่งเป็นพระโอรสของสุวันตาผู้ปกครองเกาะลังกาวีพระองค์จึงได้ปลอมตัวเป็นข้อฐานเพื่อมา้อเข้าข้อน้ำอยู่หน้าบ้านของมัสสุรีเส่งนงังก็ยินดีตอนหับเป็นอย่างนี้นั้นจึงเหตให้วันดารุษ ซึนซอบและประทับใจนางเป็นอย่างไรจนสุดท้ายทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ตกลุ่มหักกันแล้วก็ได้เข้าพิธีแต่งงานสองคนได้จัดงานขึ้นอยู่ที่เกาะหลังกวีทํากลางความยินดีปรีดาของทุกๆุกคนบนเกาะพระนางมัสสุรีเป็นที่ฮักของทุกๆุกคนในเกาะยกเว้นมารดาของวันดารุส ทีบอมักลูกสะพยเพราะเป็นสาวบ้านธรรมดาบอมีหัวนอนปลายตีนนางจึงได้ห้าทุกโอกาสทุกจังหวะเพื่อทีจะกันนเก้งลูกสะพยคนนี้เมื่อวันเวลาผ่านไปพานางมัสสุรีในตั้งขันและคอดบุตรเป็นลูกสายมีชื่อว่าวันฮะเกน แต่หลังจากคลอดลูกได้เพียงแต่สาวันวันดารุสผู้เป็นสามีก็ต้องได้ออกศึกเพื่อไปปกป้องบ้านเมืองจึงได้สั่งให้องค์ครักคู่ใจปกป้องและดูแลผนางมัสสุรีพร้อมกับลูกในเวลาที่ตนเองบ่อยู่พระมารดาที่เ็นว่าลูกสายไปสู้ศึก จึงได้โอกาสนี้ในการกันแก้งพานางมัสซูรีผู้เป็นลูกสะั้ยที่ตนเองบอ่มักอยู่แล้วโดยการให้ลูกสะั้ยคนนี้เฮ็ดเวียกนักเสื้อผานางมัสซูรีก็เฮ็ดตามคําสังท้องผู้เป็นแม่โดยดีโดยว่างลึกๆว่ามือหนึ่งจะเอาสนะใจแม่ของผัวให้ได้ แต่ทว่าองครักชทีเห็นพนางมัสสุรีเห็ดเวียกย่างนักจึงได้เข้าไปชวยเรือนั้นจึงเหตให้แม่ข้องวันดารุษยิงโกดเคื่องอย่างลลยนางจึงได้ตั้งใจที่จะกำจัดคนทางซองด้วยการใส่ความว่าทางซองเป็นสู้กันนั้นจึงเหตให้เสื้มเสียแกยรัสวงมีโทษนักเึงประหารชีวิต โดยโทษข้ององค์ครักคือทึกมัดแล้วจับโยน,นลงเข้าไปในลุ่มแล้วให้ผู้คนใส่ก้อนหินควางใส่โยนใส่ดึกใสจนเสียชีวิตเลยส่วนพนางมัตสุรีได้ทึกนำไปมัดติดไว้กับต้นไม้ไงแล้วสั่งให้เพชรชาดไใส่กริต แทงเข้าไปทีหน้าอกข้องนางแต่ทว่าแทงเท่าใดก็บอกเข้าจักเทธอเมื่อเป็นเช่นนั้นพานางมัสสุรีจึงได้กล่าวว่าต้องไ้กิดประจำตระกูลข้องนางเท่านั้นจึงจะสมารถฆ่านางได้เมื่อพมานดาได้ยินเช่นนั้นเลยสั่งให้เพชรขาตไปนำเอากริชประจำตระกูลข้องนางมาแล้วก็สั่งให้เพชรขาดลงมือประหัา่นนาง แต่ก่อนทีเพชรสคาจะได้ลงมือประหารผนางมัสสุรีได้ก่าวออกหมาเป็นเสียงดังว่าข้าแต่ฟ้าดินทั้งหลายข้าพเจ้าบอกเคยคบสู้สู้สายเลยหักว่าข้าบ่อไรทำพิษขอให้โลหิตของข้าเป็นสีขาวยาได้ไล่ลงพื้นดินเป็นเด็ด้า เมื่อสิ้นคำว่าเพชรสาดก็ใช้คิดประจำตระกูลแทงเข้าไปตรงหน้าอกของผนางมัตสุรีทันชีทันได้นั้นเสียงหองให้ขอนค้างของผนางมัตสุริก็ดังไปทั่วเกาะ,ะลังกาวีทันได้นั้นเลือดชีขาวก็ได้ผย่พงออกมาทั้งตัวแต่บ่อไล่หลงพื้นแม้แต่ยดเดียววันฮาเกนลูกชายวัยสามเดือนก็ได้ทรงเสียง ห้องให้ออกมาเรากับว่าหูซึ่งถึงความเจ็บปวดของผู้เป็นมันดาก่อนที่พานางมัตสุรีจะสิ้นใจตายนางได้ข้อข้อตุกสาย และให้นมลูกซ้ายเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทว่าพมันดาบอสองอนุญาตด้วยความโกรธแค้นพานางมัสสุรีจึงกล่าวปริญาณก่อนตายไปว่าหากข้าพเจ้าเป็นคนบริสุทธิ์ข้อให้ทุกคนที่อยู่ในเกาะลังกาวีนี้จงประสบแต่ความวิบัติยาวนานเจ็ดสวโคต และเมื่อวันเวลาผ่านไปวันดารุสผู้เป็นสามีได้กลับมาจากการทำศึกสงครามเมื่อมาถึงเกาะรังกะวีก็เหตุให้เข้าเชิงกับ แปลกใจที่เห็นเกาะรังกวีกลายเป็นเหมือนเกาะห้างที่ให้ผู้คนอาศัยอยู่เขากลับเข้าไปที่วังเพื่อจะพบภรรยาและลูกสายแต่ก็พบว่าบ่มีไพ่เลยจึงได้กลับออกมาเพื่อมุ่งไปที่กระท่อมที่พ่อแม่ของนางมัสสุรีอาศัยอยู่เพื่อถามหาภรรยาและลูกของตน และเขาก็ได้พบความจริงว่าแม่ของเขาได้สั่งประหารชีวิตเมียที่ซื่อว่าพนางมัสซรีไปเป็นที่เร้ยรอยวันดารุสได้ฟังทั้งหมดก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิง่งจึงตัดสินใจสละบัลลังก์ท้งมดแล้วได้พาลูกสายพร้อมกับพอตาแม่าายกับบันเกิดข้องนางบอหวนกลับมาที่เกาะหลังกาวีอีกเลย สวนพระมันดาเมื่อเสียชีวิตลงไปศพของนางก่อบสมาร์ฟั่งไว้ในเกาะลังกาวีพอเมื่อฟั่งลงดินบอนได้พื้นดินและพื้นสายก็จะดันหางกายของนางขึ้นมาอยู่หน้าดินคือเก่า หลายคนจึงได้ไปคอขมาสุสานคองผานังมัสซูรีนั้นจึงสามารถฟังหางของพระมัรดาและเมื่อฟังหางนั้นลงไปแล้วสายฮาดเช่นนั้นก็กลายเป็นสีดำสนิทและนับจากนั้นเป็นต้นมาผู้คนฉี่อาศัย,ยูเกาะลังกาวีก็พบเจอแต่ความศกหาย,ยาวนาน่อเนืองกันจนถึงซ่อง้อยกวัวปีและเรื่องราวท้งหมดนี้ก็ได้สิ้นสุดลงเป็นอะไรใดทุกคน ถ้ามาักเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชรและกด Subscribe เอาไว้แล้วพบกันในเรื่องราวต่อไปสบายดี